สิบคำถามยอดฮิตที่คุณต้องรู้ก่อนไปสักคิ้ว ใครที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการสักคิ้ว แล้วยังมีบางข้อบางคำถามนะคะ ที่รู้สึกสงสัยเนี่ย วันนี้ครูน้ำได้รวบรวมเอามาให้ทั้ง สิบ คำถามที่ถูกถามมากที่สุด ว่าแต่ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำ BellezzaAcademy ผู้เชี่ยวชาญด้านการสักบนใบหน้าและการพัฒนาตัวเอง ในคลิปนี้นะคะ คุณน้ำได้รวบรวมคำถามที่ถูกถามมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของการสักคิ้วนะ ใครที่กำลังหาข้อมูลแล้วอยากจะรู้คำตอบเนี่ย คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะคำถามข้อแรกที่ถูกถามมากที่สุดนั่นก็คือการสักคิ้วเจ็บไหม หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่ามีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะว่าอย่าไปสักคิ้วมันเจ็บมากเลย หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ตรง มันเจ็บจริงๆค่ะคุณน้ำพี่เคยถูกสักมาแล้ว แล้วก็กลัวการสักคิ้วไปเลย อยากสวยไหมอยากหล่อไหมอยากแต่กลัวเจ็บมากกว่านะ จริงๆแล้วไอ้การบอกเล่าการสักคิ้วว่ามันเจ็บเนี่ยในสมัยก่อนมันก็เจ็บจริงๆนะคะ คุณน้ำก็เคยมีประสบการณ์การสักคิ้วสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยมาเหมือนกันนะ มันทรมานมากนะคะ ก่อนจะมาเป็นช่างสักคิ้วเนี่ยนะ เพราะอะไรสมัยนั้นนะมันไม่มียาชาทุกคน มียาชาแต่มันก็ไม่ชานะคะ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ในการสักเทคนิคของช่างหรือว่าการเรียนรู้เรื่องของชั้นผิวเนี่ยมันก็ไม่มากเท่ากับยุคนี้เนาะทำให้สมัยก่อนเนี่ยมันสักแล้วมันรู้สึกเจ็บนะคะ แต่สมัยนี้ร้านที่เขามีการอัปเดตความรู้แล้วก็นำอุปกรณ์เครื่องมือที่มันมีความทันสมัยเนี่ยเข้ามาใช้นะคะ รวมไปถึงการนำยาชาที่มันมีประสิทธิภาพเข้ามาใช้เนี่ยการสักคิ้วมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ลูกค้าของคุณน้ำหลายคนนะนอนหลับได้ระหว่างการสักนะทุกคนพอถามว่าเจ็บไหมเนี่ยหลายคนก็บอกว่าไม่เจ็บนะคะ อาจจะมีบางกรณีนะที่หนึ่งเป็นคนที่ผิวบางแล้วก็มีเรื่องของกระดูกตรงโหนกคิ้วที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อาจจะรู้สึกมากกว่าคนที่มีเนื้อบริเวณคิ้วเยอะกว่าเนาะแต่มันก็ไม่ทรมานขนาดนั้นนะคะ feel แบบแค่แสบๆนิดนึง จะมีรู้สึกแสบๆหน่อยช่วงที่เติมยาชากับช่วงที่หมักสีนะคะ ดังนั้นใครที่กังวลเรื่องของความเจ็บเนี่ยก่อนสักแล้วก็สามารถแจ้งช่างได้นะ โดยปกติการทำงานของคุณน้ำเนี่ยก็จะมีการเติมยาชาให้อยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยมันมีความทันสมัยเนาะแล้วก็มีคุณภาพอะมันจะไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้ลดอาการเจ็บได้ค่อนข้างเยอะเลย บางคนเนี่ยบอกว่าไม่รู้สึกเลยชิวๆมากนะคะหรือบางคนนะแค่คุณน้ำถอนขนคิ้วเนี่ยเขาบอกว่าการถอนขนคิ้วเนี่ยเจ็บกว่าการสักคิ้วอีกนะคะ ดังนั้นใครที่กังวลเรื่องของความเจ็บหรือว่ากลัวเจ็บเนี่ยนะคะ ก็น่าจะได้คลายความสงสัยไปแล้วเนาะมันไม่เจ็บเหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะคำถามข้อที่สองสักคิ้วอยู่ได้นานแค่ไหน โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ย้ำอีกสักรอบหนึ่งหลังจากที่สักไปแล้วครั้งแรกเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ เราเลือกสักด้วยนะคะ รวมไปถึงผิวของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ถ้าใครที่มีผิวมันเนี่ยมันจะจางเร็วกว่าคนที่มีผิวแห้ง เพราะว่าคนที่มีผิวมันเนี่ยเขาจะมีการผลัดเซลล์ผิวที่มากกว่าคนผิวแห้งนั่นเอง ถ้าหากว่าเราย้ำไปแล้วนะคะ อายุโดยเฉลี่ยนะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ปี บางคนอาจจะมากกว่านั้น หรือบางคนอาจจะน้อยกว่านั้น ตามสภาพผิวของลูกค้าแล้วก็เทคนิคในการสักนั่นเองค่ะคำถามข้อที่สาม หลังจากสักคิ้วไปแล้วเนี่ยจะต้องดูแลยังไงโดนน้ำได้หรือเปล่านะ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะที่เขามีการพัฒนาเรื่องของการสักเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่ลงน้ำหนักมือลึกเหมือนสมัยก่อนแล้วนะทุกคน ดังนั้นหลังจากสักคิ้วไปแล้วเนี่ยเรื่องของการโดนน้ำเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคและสามารถโดนน้ำได้นะคะคำว่าโดนน้ำในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าการล้างหน้าหรือว่าการสระผมแล้วน้ำมันไหลผ่านอย่างนี้ได้นะคะ เวลาที่เราล้างหน้าเราก็ล้างตามปกติเลย แต่ว่าเว้นการฟอกสบู่หรือว่าโฟมบริเวณคิ้วก็พอ แล้วก็ล้างตามปกติซับให้แห้งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ หลังจากที่สักไปแล้ว สาม วันเนี่ยค่อยทาตัวบำรุงหรือว่าตัว ointment ที่ทางร้านเขาให้ไปเพื่อลดอาการตึงผิวเราจะได้ไม่เกิดอาการคันหรือว่าเกาคิ้วจนคิ้วมันแหว่งนั่นเองเนาะส่วนกิจกรรมที่แบบว่าห้ามโดนน้ำเนี่ยหมายถึงว่าเราเอาหน้าที่เพิ่งสักคิ้วมาใหม่ๆเนี่ยค่ะไปมุดน้ำดำน้ำหรือว่าอบซาวน่าหรือทำกิจกรรมที่มันมีเหงื่อเยอะๆโดยเฉพาะ สาม วันแรกที่เพิ่งไปสักมาเนี่ยเพื่อไม่ให้คิ้วเรามันอักเสบนั่นเอง จริงๆคุณน้ำเคยทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการดูแลคิ้วอย่างละเอียดเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่สักไปแล้วนะคะ คุณน้ำแนะนำว่าให้ไปดูที่คลิปนี้ได้เลย บอกทุกขั้นตอนละเอียดยิบเลยค่ะคำถามข้อที่สี่ หลังจากสักคิ้วไปแล้วต้องเติมคิ้วไหมถ้าหากว่าเติมเนี่ยควรจะเติมช่วงเวลาไหนนะหลังจากที่เราสักคิ้วไปแล้วคุณน้ำก็แนะนำนะคะว่าควรจะกลับไปเติมเพื่ออะไรเพื่อเติมบางส่วนที่มันอาจจะแหว่งไปหรือว่าหายไปนะคะ หรือบางคนเนี่ยกลัวการสักคิ้วหรือไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของการสักคิ้วอยู่แล้วใช่ไหมคุณน้ำเองก็จะทำงานใน part แรกเนี่ยไม่ให้มันเข้มมากนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมั่นใจกับคิ้วที่มีก่อนอ่ะพอเรามั่นใจกับคิ้วที่มีแล้วเนี่ยสีมันก็จะติดไม่เยอะใช่ไหมทุกคนดังนั้นเนี่ยพอเรารู้สึกโอเค พอเรามั่นใจแล้วเนี่ยก็ค่อยกลับไปย้ำรอบที่สองทีเนี้ยหลายคนเลยนะคะ ก็จะบอกว่าโอเคค่ะคุณน้ำตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้ว หรือบางคนที่เป็นผู้ชายเขาก็จะบอกว่าเริ่มมั่นใจแล้วลงสีเข้มได้เลยครับช่วงเวลาที่จะไปเติมนะคะ คุณน้ำแนะนำว่าให้ผ่านพ้นจาก สามสิบ วันแรกไปแล้วเนาะหลังจากที่เราสักคิ้วมาแล้วนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้ผิวเนี่ยเขาฟื้นฟูตัวเองก่อน หรือประมาณสัก สี่สิบห้า วันโดยประมาณอันนี้กำลังดีนะคะ ถึง หกสิบ วันนะ ไม่แนะนำว่าให้นานไปกว่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่านานไปกว่านั้นเนี่ยมันจะต้องเก็บรายละเอียดเยอะอันนี้บางร้านอาจจะคิดเป็นแบบค่าบริการสักใหม่นะดังนั้นถ้าหากว่าเราเพิ่งไปสักมานะคะ ช่วงระยะเวลาในการเติมที่เหมาะสมเนี่ยประมาณสัก สามสิบ วันหรือว่า หกสิบ วันกำลังดีเลยค่ะทุกคน แต่ถ้าใครที่แบบชอบแล้วมันรู้สึกสวยแล้วบางคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันเนาะบางคนชอบแบบธรรมชาติไม่อยากให้มีเยอะมาก ถ้าเราทำครั้งเดียวแล้วเราโอเคก็พอแล้วนะคะ บางคนแค่อยากจะให้มันดูเต็มทรงขึ้น แล้วก็มาแต่งเพิ่มเติมเองเพื่อไม่ให้มันดู มากจนเกินไป อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ดังนั้นสรุปของคำถามข้อนี้นะคะ ว่าถ้าเราอยากให้มันเต็มทรงมากขึ้น ก็ควรกลับไปเก็บรายละเอียดครั้งที่สองนะคะ โดยทิ้งช่วงห่างจากครั้งแรกเนี่ยอย่างน้อยสัก สามสิบ วันเป็นต้นไปนะคะ ค่อยกลับไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อให้คิ้วเต็มทรงและอยู่กับเราได้นานขึ้นค่ะ ส่วนถ้าใครที่ชอบแล้วครั้งเดียวได้ไม่มีปัญหาค่ะคำถามข้อที่ ห้า ถ้าเรามีผิวที่แพ้ง่ายเนี่ยสามารถที่จะสักคิ้วได้หรือเปล่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวแพ้ง่ายแล้วไม่มั่นใจว่าจะสามารถสักได้หรือเปล่านะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยคุณน้ำแนะนำนะว่าให้เข้าไปปรึกษาทางร้านก่อน เพื่อทำการทดสอบการแพ้ของเราก่อนนะคะ คุณน้ำเองก็เคยทำการ test ให้ลูกค้านะเพราะลูกค้าเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆนะคะ เราก็จะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าสีเนี่ยที่มีการใช้ในขั้นตอนการสักเนี่ยมาทำการ test ให้กับลูกค้าเนาะถ้าหากว่า test ผ่านไม่มีการแพ้เนี่ยอันนี้ก็แปลว่าสามารถสักได้นะคะ หรือถ้าใครที่มีโรคประจำตัว สามารถปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะว่าไอ้โรคประจำตัวที่เรามีหรืออาการแพ้ที่เรามีเนี่ยถ้าเราสนใจอยากจะไปสักคิ้วสักตาสักปากเพื่ออัปเดตความสวยความงามความหล่อของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้หรือเปล่า ให้คุณหมอเขา confirm มาอีกทีนะถ้าหากว่าเขาบอกว่าโอเคสักได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ต้องเลือกร้านที่มีความสะอาดในขั้นตอนการทำหน่อยอันนี้เราก็มาทำการบ้านเรื่องของร้านสักกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้แจ้งช่างเขาด้วยนะคะ ว่าเรามีปัญหาแพ้ง่าย เขาจะได้ทำการ test ให้เราก่อนที่จะสักจริงนะ เพื่อที่เราจะได้สวยหล่ออย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะคำถามข้อที่ หก หลังจากที่เราสักคิ้วไปแล้วเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติหรือเปล่าคำตอบนะคะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราเลือกด้วยแล้วก็สไตล์การทำงานของร้านนั้นๆด้วยนะคะ จริง ๆคำว่าดูธรรมชาติไหมเนี่ยธรรมชาติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ทุกคนบางคนเนี่ยอยากได้ธรรมชาติ แต่พอธรรมชาติไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่ติดเลยนะคะ อันนี้ธรรมชาติของเขาคือเข้มๆนะ หรือบางคนเนี่ยอยากได้ธรรมชาติจริงๆที่มันไม่ต้องเข้มมากขอให้คิ้วมันแบบดูเต็มทรงขึ้น ถ้าเขาอยากให้เข้มเดี๋ยวเขาสามารถเขียนเติมได้เองเห็นไหมคะว่าธรรมชาติของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะดังนั้นเนี่ยการที่จะดูเป็นธรรมชาติไหมก็ต้องดูว่าธรรมชาติของเราเนี่ยเราชอบแบบไหน ก่อนที่เราจะไปสักแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับสไตล์การทำงานของช่างแต่ละร้านมันก็จะมีลายเซ็นที่มันแตกต่างกัน เขาจะมีทรงมีลายเส้นที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราศึกษาหาข้อมูลตอนนี้มันมีหน้าเพจใช่ไหมแต่ละร้านเขาก็มีลงภาพให้เราใช่ไหมคะถ้าเราชอบงานแบบไหนแล้วมันดูธรรมชาติสำหรับเราอะเราก็ตัดสินใจไปร้านนั้นนะคะ เพื่อให้มันตรงใจเรามากขึ้น อย่างที่ร้านของคุณน้ำเองเนี่ยคุณน้ำจะชอบการทำงานที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะที่ดูเขามีคิ้วเต็มทรงอะสักไปแล้วคนไม่ทักว่าสักคิ้วมา อันนี้ถ้าใครที่ชอบสายธรรมชาติอาจจะตรงใจกัน แต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบธรรมชาติแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ตรงใจกันนะดังนั้น เราก็ต้องไปดูก่อนว่าธรรมชาติของเรามันเป็นแบบไหน แล้วก็เลือกเทคนิคการสักที่มันตรงกับใจเราด้วย บางคนเนี่ยอยากได้ธรรมชาติแบบเขียนคิ้ว อันนี้ก็อาจจะต้องเลือกเป็นเทคนิคงานฝุ่น หรือว่างาน ombre แบบนี้ค่ะ จะทำให้เรามีธรรมชาติที่มันดูเหมือนเขียนคิ้ว หรือบางคนอยากได้ทรงคิ้วที่มันเป็นลายเส้นดูเต็มทรง อันนี้เราก็ต้องเลือกการสักให้เป็นเทคนิคการสักแบบลายเส้นเนาะ การทำแบบลายเส้นก็จะมีทั้งแบบใบมีดแล้วก็ งานเครื่องนะคะ ซึ่งความธรรมชาติมันก็จะแตกต่างกันออกไปอีก ถ้าใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการสักว่ามันแตกต่างกันยังไงเนี่ยให้ทุกคนไปดูคลิปนี้เลยนะคะ คุณน้ำทำแยกแต่ละแบบเอาไว้ให้หมดแล้วนะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะคิ้วธรรมชาติของเราเนี่ยเราชอบแบบไหนแล้วก็เลือกกับแบบนั้นนะคะ มันจะได้ตรงใจกับเรามากที่สุดค่ะคำถามข้อที่ เจ็ด หลังจากสักคิ้วไปแล้วคิ้วเรามันจะเขียวหรือเปล่าสีมันจะเพี้ยนไหม การสักสมัยนี้นะคะ ถ้าเราเลือกร้านที่เขาใช้อุปกรณ์ที่มันมีความทันสมัย แล้วก็ปลอดภัยกับร่างกายแล้วเป็นสีที่ใช้สำหรับสักคิ้วโดยเฉพาะเนี่ยปัญหาเรื่องของคิ้วเขียวเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะคะทุกคน แต่บางครั้งที่เราอาจจะเคยเห็นคนที่ไปสักคิ้วมา โดยเฉพาะรุ่นคุณแม่หรือว่าอาม่าเนี่ยคิ้วเขาเขียวใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสีสักสมัยนู้นนะคะสมัยเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ใช้สีมาจากสีสักตัวนั่นแหละก็เลยทำให้คิ้วที่เห็นเนี่ยมันเขียวนะคะ แต่ในยุคนี้วิวัฒนาการเรื่องของคุณภาพสีหมึกเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจากเดิมมากๆเลยนะทำให้สีคิ้วเนี่ยมันไม่เขียวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้สักทีเดียวติดไปตลอดชีวิตนะสีสมัยนี้มันจะค่อนข้างปลอดภัยกับร่างกาย ร่างกายเขาจะย่อยเองได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆจืดจางไปตามกาลเวลานะคะ ประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเฟดลงและเรื่องของความเขียวน่ะถ้าเราเลือกร้านที่เขาใช้สีมีคุณภาพเนี่ยจะไม่เขียวแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ต้องกังวล แต่ต้องทำการบ้านเรื่องของร้านสักให้ดีค่ะคำถามข้อที่ แปด ต้องโกนคิ้วจริงออกไหมหลายคนอาจจะเคยเห็นเพื่อนหรือว่าคุณแม่หรือใครก็ตามเนาะไปสักคิ้วมาแล้วแบบเฮ้ยทำไมขนคิ้วหายวะทำไมเขาโกนคิ้วออกใช่ไหมคะหลายคนก็เลยค่อนข้างกังวล อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละร้านด้วยนะคะ แต่สำหรับร้านของคุณน้ำเองเนี่ยจะเน้นความเป็นธรรมชาติ แล้วความเป็นธรรมชาติเนี่ยจะต้องคงขนคิ้วเดิมของลูกค้าเอาไว้ด้วยเนาะโดยเฉพาะของคุณผู้ชายเนี่ยคุณน้ำจะไม่โกนไม่กันของเขาเลยนะคะ อาจจะมีแบบถอนบ้างบางเส้นที่ถ้ามันเอาไว้เนี่ยมันจะดูคิ้วตกคิ้วย้อยเงี้ยก็จะแนะนำให้ลูกค้าถอนเพื่อให้ความเป็นธรรมชาติสูงสุดเนาะส่วนของผู้หญิงเนี่ยถ้าหากว่าทรงมันต่ำมากๆ หรือดูตกหรือดูเศร้ามากๆเนี่ยคุณน้ำก็จะแค่กันบางส่วนออกแค่นั้นนะคะ แต่จะไม่โกนนะช่างบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคสไตล์การสักของเขาเนาะหรือว่าความชอบของเขาใช่ไหมก็จะเลือกการโกนขนคิ้วออกเพื่อให้ง่ายกับการสักจะได้ไม่ต้องมีขนมาขัดขวางอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ข้อเสียคือเวลาที่ขนคิ้วจริงขึ้นนะคะคิ้วที่สักอยู่อีกที่หนึ่งขนคิ้วจริงอยู่อีกที่หนึ่งเวลาลูกค้าเนี่ยขี้เกียจกันคิ้วขึ้นมาเนี่ยเราจะกลายเป็นคนมีสีคิ้วเลยนะคะ การทำงานที่ร้านของคุณน้ำนะคะ อย่างที่บอกก็จะแค่แบบเล็มทรงที่มันแบบไม่สวยจริง ๆ แต่ยังคงขนคิ้วเดิมไว้ เพื่อให้คิ้วที่สักไปเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะคำถามข้อที่ เก้า หลังจากสักคิ้วไปแล้วเนี่ยมันมีผลกับสกินแคร์ที่เราใช้หรือว่าการเลเซอร์หรือเปล่า ถ้าหากว่าเราสักคิ้วไปแล้วนะคะ คุณน้ำแนะนำว่าให้เลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มี เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่าพวกที่เป็น retinoid นะคะ แล้วก็การเลเซอร์เนาะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะมันมีผลกับการผลัดเซลล์ของผิวนั่นเองค่ะ ถ้าใครที่ใช้ยาพวกกลุ่มสิวเนี่ยก็เลี่ยงบริเวณคิ้วไปก่อนนะคะ พวกยาลดรอยผลิตภัณฑ์ลดรอยพวกนี้ มันมีผลกับการผลัดเซลล์ผิวทั้งนั้นเลย แล้วก็ถ้าเราไปทาโดนคิ้วมันก็จะทำให้สีคิ้วที่เราสักไปเนี่ยจางเร็วกว่าปกติ ถ้าเราจะใช้ใช้ได้นะ แต่ก็ให้เลี่ยงบริเวณคิ้วที่เราเพิ่งไปสักมานะ หรือบางคนไปทำเลเซอร์ก็อาจจะแจ้งคุณหมอหรือว่าแจ้งผู้เชี่ยวชาญที่เขาใช้เครื่องเลเซอร์เนี่ยว่าเราไปสักคิ้วมานะ ช่วยระวังบริเวณคิ้วให้เราหน่อยแค่นี้ ก็จะทำให้คิ้วที่เราไปสักมามีสีสวยติดได้นานมากขึ้นค่ะคำถามข้อที่สิบ ราคาในการสักคิ้วเท่าไหร่และทำไมบางที่เนี่ยราคาถึงแตกต่างกันหลายคนอาจจะสงสัยข้อนี้ใช่ไหมเพราะเราเห็นราคาในการสักคิ้วแต่ละที่โอ้โหต่างกันเยอะนะ บางที่ก็หลักร้อย หลักพัน หลักหลายพัน หลักหมื่น หลักหลายหมื่นนะคะทำไมมันถึงมีความแตกต่างกัน คุณน้ำมองว่าการสักคิ้วอ่ะทุกคนมันก็คืองานศิลปะนะ กว่าช่างแต่ละคนเขาจะฝึกฝนตนเองมาได้เนี่ยเขาก็ต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านการฝึกฝนมาพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยถ้าช่างคนไหนที่มีประสบการณ์ที่สูงนะคะ ก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ รวมไปถึงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพด้วย แล้วก็การให้บริการนะคะ เลยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ราคาแต่ละที่เนี่ยมีความต่างกัน การสักคิ้วทุกคนมันอยู่บนใบหน้าของเรานะคะ เราไม่สามารถถอดคิ้วเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านได้เหมือนนาฬิกาหรูหรือว่ากระเป๋าแบรนด์เนมที่แบบเราเบื่อเราอยากเปลี่ยนใบใหม่ ไม่ได้นะทุกคนคิ้วนี่มันติดอยู่บนหน้า เราไปไหนคิ้วไปด้วย ถ้าสักมาแล้วแล้วมันเข้ากับหน้าเรา มันทำให้เราดูดีมีความมั่นใจ อันนี้ก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าสักมาแล้วโอ้โห มันทำให้เราแบบว่ารู้สึกไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตเลยเนี่ย นอกจากเราเสียเงินค่าสักที่มันไม่ได้ถูกใจแล้ว ยังต้องไปเสียค่าแก้ไขด้วยนะคะ แล้วการลบเนี่ยก็ต้องใช้เวลาด้วยนะคะ ถ้าเราไปเจอที่ที่ใช้หมึกไม่มีคุณภาพ หรือว่าสักลึกเกินไปเนี่ยค่ะทำให้การลบแต่ละครั้งเนี่ยหนึ่งทั้งเจ็บตัวทั้งต้องใช้จำนวนครั้งที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สูญเสียความมั่นใจในระหว่างการแก้ไขไปด้วย มันจะดีกว่าถ้าเราไปเลือกช่างที่เขามีประสบการณ์ที่มากแล้วเขารู้ว่าเฮ้ยแบบไหนที่มันเหมาะกับหน้าเราทำแล้วมันทำให้เราดูดีมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตเนี่ยเราก็เลือกให้ช่างคนนั้นเขาดูแลเนาะตามความเหมาะสมของเราจะดีกว่านะคะ ถ้าใครที่อยากรู้รายละเอียดการให้บริการในการสักคิ้วแต่ละแบบของทางร้านของคุณน้ำนะ ก็สามารถทักเข้าไปที่ IDLine แอท ไซน์ Bellezza สองแปดเก้า ได้เลยนะคะ แล้วแจ้งน้องแอดมินเนาะเดี๋ยวเขาจะส่งรายละเอียดให้นะคะ หรือบางคนที่อาจจะเคยสักคิ้วมาแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับคิ้วอยากแก้คิ้วเนี่ยก็สามารถส่งรูปคิ้วเดิมมาให้คุณน้ำได้นะ ถ่ายหน้าตรงข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวามานะคะ ถ้าเป็นกล้องหลังแล้วไม่ใช้ฟิลเตอร์เนี่ยจะดีมากเลย คุณน้ำจะได้แนะนำวิธีการแก้ที่เหมาะกับปัญหาของเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำก็หวังว่าจะคลายความสงสัยให้กับหลายๆคนนะที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการสักคิ้ว แล้วก็มีคำถามหลายๆข้อที่ยังสงสัยเนี่ยจะได้รับคำตอบกันไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่ามีคำถามไหนที่ยังไม่ถูกถามมาหรือว่าเรายังสงสัยอยู่เนี่ยในเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่านอกเหนือจากที่คุณน้ำได้ตอบคำถามไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวคุณน้ำจะรวบรวมมาทำเป็นคลิปดีๆแบบนี้เอาไว้ให้อีก ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็สามารถกดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะคะ ช่องของคุณน้ำเนี่ยนอกจากจะมีความรู้เรื่องของ พี เอ็ม ยู หรือการสักบนใบหน้านะทุกคน คุณน้ำก็ยังมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ที่คุณน้ำเอามาแบ่งปันในช่องนี้เนาะให้เราเนี่ยดูดีทั้งภายนอกจากงานสักนะคะ แล้วก็ดูดีจากภายในด้วยการมี mindset ที่ใช่ทำให้เราเติบโตอย่างมีความสุขไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้คุณน้ำลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ